สวัสดีครับทุกคนผม Jay-C จาก Board Game Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ในช่วงทำเซียนเหมือนเรียนมานะครับ ผมจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม My Little Scythe เกมนี้นะครับ เราเนี่ยจะรับบทเป็นเผ่าต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะครับ มันเป็นเกมเด็ก แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันคือเกม Scythe เลยนะครับ ที่เราจะต้องทำภารกิจนะครับ ทั้ง Area Control การเก็บ quest นะครับทำเก็บเล็กผสมน้อยหรือผลิตของต่างๆนะครับ เพื่อให้เราได้ถ้วยรางวัล ครบ 4 ถ้วยก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับผม อันนี้คือการ set up นะครับบอร์ดของเราเนี่ยเรากางบอร์ดออกมานะ แล้วเราก็จะหมุนนะครับไอตัวของการ์ด pattern ตรงเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบปกติอย่างเงี้ยก็วางๆเถอะมุมไหนก็ได้นะ แล้วก็วางของทรัพยากรไปตามนั้นนะครับ ทรัพยากรในเกมมันจะมี 3 แบบที่วางในแผนที่นะ ก็จะมีตัวของ Apple เพชรแล้วก็ตัวของ Quest นะครับใบ Quest ก็วางไปเลย แล้วเราก็จะมีบอร์ดของแต่ละผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นก็จะมีบอร์ดอย่างนี้ มีถ้วยรางวัล 4 อัน แล้วก็ action ที่ทำได้ทั้งหมด3 category นะครับ แล้วก็ตัวไอ meeple ที่เอาไว้เลือก action นะครับ ส่วนนั้นก็จะมีตัวของ personality นะครับ ก็คือมันจะเป็นเหมือน พลังของแต่ละตัวมันเป็นสุ่มกันนะครับ มันจะลดเป้าหมายของเรา คือในเกมนี้เนี่ย เราจะจบเกมเนี่ยเมื่อมีคนใดคนหนึ่งทำเป้าหมายครบ 4 จาก 8 นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะ อันดับแรกคือ friendship ครบ 8 นะครับ มีการ์ดอัปเกรดครบ 2 มีการ์ดพายเวทมนต์เนี่ย3ใบ นะครับทำ quest ครบ 2 ครั้ง ส่งเพชรไปที่ปราสาท นะครับ ส่งแอปเปิลไปที่ปราสาท ชนะการสู้พายและทำพายทั้งหมด 8 ชิ้น คือถ้าเราทำหมวดไหนก็ตามเนี่ยเสร็จ นะครับ 4 อันอย่างเงี้ยก็จะ trigger จบเกมแล้วดูว่าใครจะ ทำได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าผม trigger ว่าโอเค ผมเล่นแล้วผมได้ ถ้วย 4 ถ้วย แต่ว่าคนอีกคนนึงเนี่ยเขาจะได้เล่นอีก1 turn ใช่ไหมครับเขาอาจจะทำทีเดียวได้ 5 ถ้วยเงี้ยเขาก็จะชนะไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ ในเกมนี้เนี่ยเป้าหมายของเรานะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่าต้องทำให้ได้ทั้งหมด 4 อันใช่ไหมครับ 4 ถ้วย แล้วเวลาเราแจกการ์ด personality เนี่ยมันจะเป็นเหมือนส่วนลดครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมได้การ์ดใบนี้มันก็จะบอกว่าแทนที่จะส่งเพชร4เพชรไปที่ปราสาทก็ส่งแค่ 3 อันนะหรือว่าไอ้เงี้ยแทนที่จะต้องใช้8 friendship ก็ใช้แค่ 7 นะครับ มันก็จะมีครบทุกหมวดแหละนะครับ เป็นส่วนลดให้เรา เราก็เลือกเลยนะครับว่าเราอยากจะเล่นสัตว์ตัวไหนนะ มันจะมีสัตว์ทั้งหมดหลายแบบมากนะครับ มันจะมีตัวเงี้ยน่ารักน่ารักนะครับ มีเผ่าหมีเผ่าวัวนะครับ เผ่าหมาป่า เผ่าลิงนะครับ เผ่า eagle เผ่าหมูป่า แล้วก็สุดท้ายคือเผ่าของเสือนะครับ อย่างเงี้ยผม set up ไว้เล่นแบบ2 player นะครับ เวลาเล่นมันเล่นได้ตั้งแต่ 1 คนก็ได้นะ เล่นกับ bot นะ ถึง 6 คนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแคมป์อยู่ตามมุมต่างๆ ใน rulebook ก็จะบอกว่าให้ set up ยังไงนะ ถ้าเล่น 2 คนมันจะนั่งตรงข้ามกันแบบนี้นะครับ ปราสาทอยู่ตรงกลางนะ ไอใบ set up นี้ออกไป จากนั้นเราก็จะเริ่มเล่นนะครับ โดยการที่เราก็จะเลือก action ว่า อย่างเช่นว่า เดี๋ยวผมจะ move ก่อนแล้วกันนะครับ เดิน เราก็จะเลือกเดินตัวละครของเรานะครับ ทั้ง 2 ตัว ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่อง action แบบสั้นๆนะครับ ไวๆเข้าใจง่าย มันจะมีการเดินนะครับ การใส่ของเพิ่มไปใน map นะครับ ก็คือ seek ใช่ไหม และการสร้างนะครับ ถ้าผมเลือก move เนี่ย ก็คือว่า ถ้าเดินเฉยๆ เดินตัวเปล่าเนี่ย เดินได้มากสุด 2 ช่องนะครับ หรือจะเดินแค่ช่องเดียวก็ได้นะ แต่ว่า 2 ช่องคุ้มกว่า ส่วนถ้าเกิดว่าขนของนะ สมมุติว่าคุณเดินมาใช่ไหมครับ ช่องเนี้ย แล้วคุณจะเดินต่อ เพราะว่ามีการขนของเนี่ย คุณก็จะเดินไปต่ออย่างนี้ได้นะครับ หรือว่ากรณีที่บางที คุณเดินไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม แล้วคุณมีของอยู่ที่ตัว หลังจากนั้นเนี่ย เมื่อคุณเลือก action move อย่างเงี้ยครับ เวลาเดินมันจะเดินได้แค่ช่องเดียว เพราะมันต้องลากของไปด้วย นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ สิ่งที่คุณต้องทำ เพราะว่าคุณต้องส่งของไปที่ปราสาทใช่ไหมบางทีคุณต้องส่งเพชร4อันอย่างเงี้ย คุณก็ต้องรอให้ใช้ action move แล้วก็ขนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆขนเพชรให้ครบ4อันเพื่อมาส่งที่ปราสาทนะครับ โดยการเดินเนี่ยก็เดิน2ตัวใช่ไหมครับ ทีละตัว และเมื่อไหร่ที่คุณเดินเข้าไปทาง ตัวของ portal นะครับ ตรงเนี้ย สมมติว่าคุณเดินมาใช่ไหมครับ มาเข้า portal เงี้ยปุ๊บ คุณก็ใช้อีก1 action นะครับ คือมันเดินได้2 2 ก้าวใช่ไหม สมมุติว่าคุณเดินมาตรงนี้ปุ๊บ อีก1ก้าวคุณก็จะไปโผล่ที่ portal ตรงไหนก็ได้นะครับ ใน map นับเป็น1ก้าวหมดเลย หรือแม้แต่ไปโผล่ที่ปราสาทเลยก็ได้ สมมุติว่าคุณเก็บ เพชรครบ4อันแล้วอะแล้วตาเนี้ยคุณอยากเดินคุณก็เดินปุ๊บมาทีเดียวมาเข้าปราสาทเลยก็ได้นะครับ เป็นการส่ง quest ไปเลย ก็เอาเพชรออกไปจากเกม 4 เม็ดนี้ออกไปจากเกม แล้วก็เอาตัว กลับมาที่ base นะครับ ทุกครั้งที่เรากลับมาที่ base เนี่ย เราจะได้รางวัลนะครับ คือให้เลือกว่าจะเอา2พายหรือว่าเอาการ์ด magic นะครับ1ใบ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการ์ด magic อีกทีนะ แล้วก็นี้เป็นการกลับ base นะครับ แล้วเวลาเรากลับ base เนี่ย เราจะได้เอาตัว meeple ของเราเนี่ยครับออกมา แล้วก็ได้เล่นต่อนะครับ เวลากลับ base ก็จะมี2อย่างคือ ส่งของเสร็จหรือไม่ก็สู้เสร็จนะครับ การสู้ก็คือว่าสมมุติบางทีอย่างเงี้ย เพื่อนเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราเนี่ย เราซ่าไง เราก็อยากสู้ไง เราก็เดินไปครับ เดินไปเลย 1 2 นะครับ พอเจอกันปุ๊บก็เท่ากับว่าเป็นการสู้นะครับ หรือแม้แต่บางทีถ้าเราเริ่มเดินจากช่องนี้แล้วเราเดินแบบ2ช่องใช่ไหม 1 2เงี้ยไม่ได้ครับ เพราะว่าเดินเจอหน้ากันเมื่อไหร่คือตีกันเมื่อนั้นครับ เมื่อตีกันเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องทำการสู้พายนะครับ โดยพายเนี่ยเริ่มต้นเราจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ เราจะเก็บสต็อกได้มากสุด 10 ชิ้น นะ โดยเราจะใช้โทเค็นตรงนี้เป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าเรามีกี่พาย ทีนี้ สมมติว่าเรามี 3 เริ่มเท่ากันใช่ไหมครับ ตอนเริ่มเกมเนี่ยเราจะได้การ์ด magic อันนี้คนละ 1 ใบนะครับเมื่อกี้ผมลืมแจกไว้ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดเราสู้กันแบบตรงๆเนี่ยครับ เราก็จะเอาไอเนี้ยเอาไอใบเนี่ย ต่างคนก็ต่างไปหมุนว่าจะใช้กี่ชิ้น เพราะว่าเริ่มต้นมาเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็มีมากสุด 3 เท่าเรานะครับ ซึ่งเราจะใส่ 3 ก็ได้ใส่ 2 ใส่ 1 ก็ได้นะครับ ว่าเป็นแล้วแต่ว่าเราอยากใช้พายเท่าไหร่ แล้วก็จุดพลิกผันก็คือตรงนี้ครับ การ์ดพายเนี่ยมันเป็นการ์ด magic พายเนี่ยมันจะมีตัวเลขที่สุ่มนะครับ เพราะว่ามันจะมีตั้งแต่ 2 3 4 5 นะครับ เพราะบางทีเนี่ยเรามั่นใจว่าเฮ้ยเรามี 4 พาย เดี๋ยวเราใส่ 3 บวก 4 ไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเซอร์ไพรส์เขา เขาก็อาจจะเปิด 3 แล้วก็มี1พายอีก1ใบนะครับ สมมุติเราเปิดมาปั้งเจอกันนะครับ ผมมีทั้งหมด 4 พาย คุณมีกี่พายล่ะ เปิดมาปั๊บเขาเป็น3บวก2เนี่ยแสดงว่าเขาแพ้เรานะครับ เพราะว่าเขาจะมีแค่ 5 รวมกันเรามีถึง 7 เลยอย่างเงี้ย ก็ชนะแน่ๆนะครับ พอชนะเสร็จปุ๊บ เขาก็ต้องทิ้งของนะครับ มันก็อยู่ในการครอบครองของเราแล้ว แล้วเขาก็กลับบ้านไป แต่ว่าเวลาเขากลับบ้านไปเนี่ย เขาก็จะได้ผลิตพายหรือว่า ได้ผลิตได้สุ่มการ์ดอีก1ใบนะครับ เพราะว่าเป็นของรางวัลคนปลอบใจนะครับ กลับบ้าน แต่เราเนี่ยชนะพายนะครับ เราก็จะได้รางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ เอาถ้วยของเรานะครับไปวาง อันนี้คือการสู้กันนะครับ อธิบายแบบรวดเร็วมาก แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเท่ากันเนี่ย สมมติว่าผมเปิดมา 7 ใช่ไหม คนนี้ก็มี 7 เท่ากันนะครับ ฝ่ายรุกเนี่ย ฝ่ายที่เป็นคนเดินไปหาเรื่องจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า ในช่องนั้นมันมี 2 ตัว สมมุติว่า เราซ่าไง เราซ่านะ บางทีเราเดินไปหาเขาใช่ไหม แล้วเขามี 2 ตัว หรือแม้แต่เราเดิน 2 ตัวไปหาเขาเองเนี่ย เราจะสามารถใช้การ์ดไอ้เวทมนต์ของพายครับ ได้ 2 ใบนะครับ ปกติมันใช้ได้ตัวเดียวนะ แต่ถ้าเกิดสู้กันอย่างเงี้ย ตะลุมบอลก็คือใช้ได้ 2 ใบนะครับ action ต่อไปคือ action Seek นะครับ action Seek ก็คือให้เราทอยเต๋าเอาง่ายๆนะครับ เต๋ามันจะมีทั้งหมดอยู่ 3 หน้านะ เราก็หยิบตามที่มันบอกเลยครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราทำ action นี้ก็คือ Apple Apple เพชร แล้วก็ Quest ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกอันนี้ก็จะเป็นเพชร เพชร Apple แล้วก็ Quest นะครับ เราก็จะเอามาทอยนะครับ ปึ๊บ สมมติว่าคุณทอยเสร็จปุ๊บ คุณก็เอาของนะครับจาก Supply นะ ไปเติมตามช่องต่างๆที่เป็นสีตามนี้นะ อย่างเช่นสีอย่างเงี้ยมันบอกว่าให้เราไปเติมสีน้ำเงินใช่ไหม ซึ่งการเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้ใบตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวของQuest นะครับ เราเนี่ยเอาไปวางไว้ช่องไหนก็ได้นะครับ แต่ห้ามเอาไปไว้ในช่องเดียวกันกับ Quest อย่างเช่นว่า Quest ตรงนี้เนี่ยมันบอกให้ไปวางสีเทาใช่ไหม ผมไปวางเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องไปวางในช่องอื่น วางช่องเดียวกับ Apple ช่องอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วก็ห้ามวางในช่องของ Portal ด้วยนะครับ ส่วน Apple กับ เพชรเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน คือห้ามวางในช่อง Portal แต่ว่าวางซ้ำกันได้นะครับ วางตรงไหนก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราวางตรงกับช่องที่มี ศัตรูอยู่นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าเอ๊ะ สมมติตรงนี้กัน ผมวางแอปเปิลอย่างเงี้ย วางที่ตัวที่มีตัวศัตรูอยู่เงี้ย ผมจะได้ค่า friendship เพิ่มด้วย 1 นะครับ ก็ขยับเลื่อนไปเลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ action ของ Seek นะเขาจะมีอธิบายไว้ตรงนี้แล้วนะครับ สุดท้ายก็คือ make นะครับ make เนี่ยก็ ถ้าเรามาทำนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะต้องมีของอยู่ที่ตัวนักสำรวจเราอยู่แล้ว อย่างเช่นว่าตัวนี้มี Apple 2 อันแล้วกัน ปั๊บ ถ้าเกิดว่าผมเลือกจะผลิตพายนะครับ ผมก็หยิบ Apple ออกไปจากที่ที่เรายืนอยู่เลยนะครับ หยิบออกไป 2 อัน เพื่อผลิตพายได้ 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ขยับ track พายขึ้นไป 2 นะครับ แล้วก็ ใช้เพชร 2 อัน เพื่อหยิบการ์ดเวทมนต์ก็ได้นะครับ 1 ใบ และสุดท้ายคือใช้เพชร 1 แล้วก็แอปเปิล1นะครับ เพื่ออัปเกรด action ของเรานะครับ action ที่เราอัปเกรดได้มันจะมี 2 อันคืออัปเกรด action move หรือไม่ก็อัปเกรด action การสร้างนะครับ เราจะจั่วได้ 3 ใบ สมมุติเวลาเราเลือกอัปเกรดใช่ไหมแล้วเราก็มาอ่านนะครับว่าเอ๊3ใบนี้เนี่ยเราอยากจะเลือกใบไหนนะครับ ก็เลือกมา 1 ใบนะครับ สมมติผมเลือกใบนี้ใช่ไหมมันก็จะมาทับอยู่ที่ ตรง action ปกติของเรานะครับ อีก 2 ใบนี้ เอาไปสอดไว้ใต้กอง นะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดนะ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยมันห้ามอัปเกรด action เดียวกัน 2 ครั้งนะครับ อย่างเช่นว่าเนี่ย ผมเลือกอัปเกรดไปใช่ไหมผมจ่าย1 Apple 1เพชร หลังจากนั้นผมก็ทำอะไรต่อสักอย่างหนึ่งแล้วหลังต่อมาผมมาทำอีกรอบหนึ่งใช้ Apple กับเพชรอีกใช่ไหมเพื่ออัปเกรดแล้วผมจะมาหยิบ move เหมือนเดิมเงี้ยไม่ได้ ต้องหยิบที่เป็น make นะครับ เพราะว่าเราจะต้องทำให้ครบ 2 อย่างเพื่อให้เราได้ถ้วยรางวัลของ action ตรงนี้นะครับ ก็นี่ก็เป็น basic นะครับการเล่นคือผมสอนแบบรวดเร็วมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องไปอ่านเองอยู่ดีนะครับว่า action ต่างๆเนี่ยไอการ์ดเนี่ยเวลามันอัปเกรดแล้วมันทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่นบางอันจะเป็นแบบว่า ถ้าอัปเกรดไปแล้วมันจะมีแบบเวลาไปสู้เนี่ยเราจะได้พายมากขึ้นนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถส่งของแบบแลกเปลี่ยนของได้ หรือบางอันนะครับ เวลาเรา move ไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยก็จะได้หัวใจเพิ่มมากขึ้น มันก็จะมีหลายแบบนะครับ แล้วการสร้างก็จะคล้ายกัน เช่น อย่างเงี้ยใช้2 Apple ทีเดียวได้3พายเลย หรือว่าอย่างนี้ก็คือว่าเวลาเราสร้าง การ์ดเวทมนต์เนี่ยก็ได้การ์ด friendship มากขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะเล่นเป็นสายไหนนะ อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นตัวของ quest ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินไปที่ quest นะครับ เราเดินมาปั๊บปั๊บเดินมาเจอ quest ใช่ไหมเราก็จะต้องจั่ว quest นะครับ1ใบ แล้วมันก็จะมี choice ให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด3 choice นะครับ choice แรกเนี่ยเราต้องเสียอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่าอย่างเงี้ยเราจ่ายพายไป 2 ชิ้นนะเราจะได้ friendship 2อันนะครับ สมมุติเราอยากทำตาม choice แรกใช่ไหมก็จ่ายพายไป 2 ชิ้น เราจะได้ friendship เพิ่ม 2 ช่อง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้คือข้อแรกนะ หรือข้อที่ 2 อย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำข้อแรก ข้อ 2 บอกว่าให้เราเอา Apple นะครับจากตรงไหนก็ได้นะครับ move มา Move แบบ move ไป move มาบางทีมันเพื่อนจะมาหยิบเรา move หนีอะไรเงี้ยเราก็จะทำได้เหมือนกันแต่เราจะเสีย friendship 1อันนะครับส่วนสุดท้ายก็คือ no thanks นะครับคือเราไม่ทำอะไรเลยเราจะได้ของรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นอันนี้ก็คือได้แอปเปิล1ลูกแล้วก็เอาใบเนี้ยเก็บกลับไปนะครับถือว่าทำ quest ไม่สำเร็จแต่ถ้าเราทำ quest สำเร็จนะเราอะไม่ว่าจะทำข้อ1หรือข้อ2นะครับเราจะได้เก็บใบเนี้ยมาไว้ที่หน้าของเราแล้วถ้าเกิดว่าเราทำไอ้ quest ใบเนี้ยครบ2ครั้งนะครับเราก็จะปลดล็อกถ้วยของ quest เช่นเดียวกันครับผม ใครที่ครบถ้วยรางวัล4ถ้วยก่อนก็เป็นผู้ชนะไปนะครับเกมนี้เล่นง่ายมากๆเกมนี้นะครับก็อย่างที่ผมรีวิวไปนะครับมันก็เล่นง่ายนะแล้วก็ค่อนข้างจะสนุกสนุกสนานนะครับเล่นกับเด็กๆก็ได้หรือว่าจะเล่นกันเองก็ได้นะครับมันจบเร็วมากนะครับในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีคลิปที่เราจะเล่นให้ดูด้วยนะครับจะเห็นว่าเล่นแป๊บเดียวจบนะครับถ้าคุณเล่นเป็นแล้วนะครับใครที่เพิ่งมาดูช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ได้สัก1ไลค์ก็ขอบคุณมากแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสนับสนุนโดย OA Furniture More Than a Furniture ร้านบอร์ดเกม Board Game Academy วงเวียนใหญ่ Wizards of Learning บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน